สวัสดีทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็เข้าสู่รายการKooNGaNG Channel นั่นเองนะ วันนี้ผมมี SERVER ของตัวเองแหละครับ ก็นี่ครับ ปึ๊บ ใครจะเข้ามาเล่นครับ เข้ามาได้ครับ ส่วน SERVER ผมยังไม่รีวิวนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจนะฮะ ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกเพราะว่าอะไรผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วนะ แต่พอเข้าเกมปุ๊บโปรแกรมมันเด้งครับ เลยก็นั่งทำใจฮะ อัดนานด้วยนะ โอเค นี่ครับ port IP server อยู่นี่ครับ นี่ อยู่นี่เลย นี่ครับ เฮ้ยมีโปรแกรมเด้งเข้ามา ช่างมันนะฮะ นี่ครับ โปรแกรมนี้ครับ เข้ามากันได้นะครับ ก็ player รับสูงสุด 5 คนเพราะผม เดี๋ยวปรับแต่งแป๊บ player รับสูงสุด 20 คนนะครับ ก็รีบๆเข้ามากันนะครับ โอ้โห ใครเข้ามาคนแรกนะคะจะให้ยศเป็นแอดมินครับ ส่วนคนที่ 2 ที่เข้ามานะจะได้รับยศเป็น staff และจะได้ OP ไปด้วยครับ แอดมินกับ แอดมินกับ staff ที่เข้ามาจะได้รับ OP ครับ แล้วก็ถ้าแอดมินกับ staff ทำผิดกฎก็จะโดนลงโทษนั่นเองนะครับผม ก็ เข้ามากันเล่นนะคะนี่ครับ อันนี้คือ IP server ครับ นี่ก็จะเป็น port นะครับ ส่วน SERVER ผมยังไม่รีวิวนะ เดี๋ยวค่อยหาเวลาว่างผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ